FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็คิดว่าจะทำกับข้าวอะไรดีให้กับตัวเองเนาะ เพราะว่าแฟนกับลูกเขาก็กินง่ายๆ เขาก็มีอาหารของเขาแล้วเนาะ พี่ก็เลยว่าจะมาต้มปลาดุกค่ะทุกคน เราหันไปดูเครื่องของพี่เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เครื่องของพี่ ก็มีปลาดุกตัวหนึ่งเนาะ ก็กินคนเดียว ก็เพิ่งเอาออกมาจากช่องแข็งเนาะทุกคน นี่เลยค่ะ คนเดนมาร์กจะกินอะไรก็ต้องอยู่แต่ในช่องแข็งนะทุกคนเนาะ นี่ปลาดุกอยู่ในช่องแข็งแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอามาแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็พร้อมแล้วเราจะได้หั่นแบบง่ายๆ เนาะทุกคน แล้วก็ให้รออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะ พี่เตรียมเครื่องให้ทุกคนดูก่อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็มีข่า มีใบมะกรูด แล้วก็มีไอ้ตะไคร้เนาะ มีตะไคร้ ตะไคร้นี่ก็พี่ก็เอามัด เพราะว่าอะไร ตะไคร้อันนี้พี่ ที่จริงแล้วพี่เอาตะไคร้ใบที่มันมีใบนี่พี่เอาตะไคร้มาจากเมืองไทยนะคะทุกคน และพี่ก็เอามาปลูก แล้วมันก็ไม่ยอมแตกหัวค่ะ มันก็มีแต่ใบ มีแต่ใบสูงสูงสูงขึ้นมาเลยแล้วมันก็ตาย พี่ก็เลยเก็บใบเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้เนาะทุกคน เพราะว่าเราต้องการแค่กลิ่นเพื่อดับคาว แล้วก็นี่ค่ะ นี่ก็คือรากผักชีของพี่ที่ปีที่แล้วค่ะทุกคน พี่ก็พอผักชีได้ที่ พี่ก็จะไปถอนออกแล้วก็เก็บรากไว้ เอาไว้ใส่ต้มยำหรือว่าต้มจืด หรือว่าเอาไว้ทอดกระเทียมพริกไทยหรืออะไรเนาะทุกคน พี่ก็จะใช้รากผักชีค่ะ และพี่ก็เอาไปตัดแล้วก็เอาใบมันทิ้ง เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน พี่ก็เลยเก็บแต่รากไว้ในช่องแข็งค่ะทุกคน และพี่ก็เอามาใส่ เอาไว้ใส่ต้มยำเนาะทุกคนเนาะ เนี่ย ก็ของทุกอย่างก็มีแต่อยู่ในช่องแข็งทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ดูซิบ้านเราน่ะ จะหมดอายุหรือไม่หมดอายุเราก็ไม่รู้ แต่เราก็ต้องกิน และนี่พี่ก็ใส่เกลือไปนะคะ เพราะว่าต้มปลานี่ พี่ไม่ใส่น้ำปลานะคะทุกคน ส่วนมากถ้าเป็นผัดหรือแกงหรืออะไรทุกอย่าง พี่จะไม่ใช้น้ำปลาเลยค่ะ พี่จะใช้น้ำปลาเฉพาะพี่ทำไอ้น้ำพริกน้ำปลากินกับไอ้ข้าวผัดเนาะ หรือว่าผัดกะเพราหรืออะไร หรือทำน้ำจิ้มค่ะ นะ พี่ถึงใช้น้ำปลา แต่สำหรับต้มหรือผัดหรืออะไรทุกอย่างเนี่ย ที่ต้มผัดทอดหรืออะไรนี่พี่จะไม่ใช้เลยน้ำปลาค่ะ พี่จะใช้เกลือแทนค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตอนที่พี่ต้มเสร็จนะคะทุกคนว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราก็มากินข้าวด้วยกันเนาะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ต้มปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่ค่ะ หน้าตาต้มปลาจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้มปลาดุกค่ะ เนาะ ผักชีก็ร่วงโรยไปหมดแล้วค่ะทุกคน เนาะ ตอนนี้เราก็มากินข้าวเย็นกันเลยค่ะ กับต้มปลาดุกแล้วก็ใส่ไอ้ผักกระแยงเนาะ แต่ก็ถึงบอกว่าหอม FC ก็ไม่หอมหรอกเพราะว่าคนละจอเนอะทุกคน แต่หอมมากค่ะ หอมมาก กับไอ้ใบกระแยงนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะช่วยดับคาวของปลาดุกเนาะ เพราะว่าพี่ต้มปลาดุกนี่ค่ะ เนื้อแน่น ๆ เลย ปลาดุก ปลาดุกเนื้อแน่น ๆ แล้วก็นี่เครื่องปรุงเราทุกอย่างเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นะคะ ตอนนี้เรามากินข้าวเย็นกันเลยค่ะทุกคน เนาะ อ้าว มาชิมกันเลยค่ะ อย่าบอกใครเชียว ไม่อยากจะพูดเลย ว่ารสชาตินี่เหมือนลูกทุ่ง ลูกทุ่ง เหมือนเราอยู่ในทุ่งนาแล้วก็เอาผักกระแยงมาต้มเนาะทุกคน แต่ผักกระแยงนี่ก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเราต้มแล้ว กินนี่ ไม่ผิดหวัง อร่อยสุดๆ <coughs> เผ็ดนิดหน่อย นี่ค่ะ พี่อยากจะไปหา FC ทั่วโลกเลย และพี่จะไปต้มยำปลาให้กิน ให้ FC กินและรับรอง ไม่อยากจะพูด ขนาดฝรั่งยังติดใจเลย นับภาษาอะไรกับคนไทย ฝีมือนี่ ฝีมือพี่นะทุกคน ไม่ได้ยอตัวเองนะ เพื่อนๆ ที่มาบ้านนะ ที่มาเที่ยวหาพี่นะ ถ้ามีฝีมือขนาดไหน สู้พี่ไม่ได้เลยสักคน มาเจอฝีมือพี่นี่ ไม่มีใครกล้าทำกับข้าวเลย จริงๆ น้ำซุปนี่ ไม่เอาพริก ปู่ต้มน้ำซุปยังไง Wanapa ต้มได้เหมือนสูตรปู่เลย เพราะปู่พี่น่ะ เป็นคุกค่ะทุกคน แล้วไม่ต้องมีชูรสเลยสมัยนั้นน่ะ ปู่พี่น่ะทำกับข้าว ไม่ต้องใส่ชูรส ไม่อยากจะพูด อาหารร้อนๆ ข้าวร้อนๆ น้ำซุปร้อนๆ ไม่อยากจะพูดเลย FC รู้ไหมคะ แฟนพี่น่ะ อยากจะให้พี่น่ะ จัดงานมีงานมีอะไร แต่พี่ไม่อยากจะจัดเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพื่อนๆ แต่ละคนมานี่ กินอย่างเดียว กินแล้วก็เข้าห้องน้ำ ออกมาก็กิน แล้วต้องทำสองสามครั้งอะ เงินใส่ซองนะไม่คุ้มค่ะ ไม่คุ้มค่าอาหารเรา อย่าให้พูดเลย เพื่อนแต่ละคนนะอายเลยแหละ เขาบอกเกลียดเนื้อกิน เกลียดเนื้อปลาไหลกินน้ำ ขนาดเพื่อนมุสลิมของพี่นะ ไม่กินหมูนะ มันยังซดน้ำเลย จะเอาอะไร สุดยอด นานๆกินที ไม่อยากจะคุย ปลาดุกนี่นะ ทุกคน ถ้ามาต้มยำแบบพี่นะ ปลาดุกก็ปลาดุกเถอะ ไม่ดุกแล้ว นี่ รสชาติ ร้อนหน่อยนึง เผ็ดนิดนึง แล้วก็ข้าวร้อนๆ โอ้ย ไม่อยากจะพูด น้ำซุปร้อนๆ นี่ อุ้ย เป่าก่อน เดี๋ยวลวกฟัน ช้อนเดียวไม่พอ เป็นไงล่ะ FC แถวสวีเดน นอร์เวย์ เชิญพี่ไปสิ เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้กิน รับรอง กับข้าวคุณน่ะ ชิดซ้าย ถ้าพี่ไปได้นะ <coughs> แถวเนี้ย สวีเดน นอร์เวย์เนี่ย เยอรมันเนี่ย พี่จะไปต้มให้ดู จะพอบอกพูดอะไรคนเดียว <coughs> นี่ ไม่อยากจะพูดเลย พี่น้อง ดูปลาดุกก็ปลาดุกเถอะ ถ้ามาโดนหม้อของ Wanapa นี่ ไม่ดุกแล้ว หวานเลยแล้วก็เปรี้ยว คน นี่ขนาดผักไม่สดนะ ผักชีไม่สด ใบกระแยงไม่สด ถ้าได้สดๆ นะเจ้า โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลย ทุกคนเอ้ย สูตรใครก็สูตรใครเลยเนาะ น้ำซุป ทุกคนคิดดูพี่กลับไปเมืองไทย 3 อาทิตย์เนี่ย พี่สาวพี่ไม่ทำกับข้าวให้พี่เลย มีแต่พี่นี่แหละทำกับข้าวให้ครอบครัวกิน พี่สาวพี่นะพูดไม่ออกเลย พี่สาวพี่ก็มือหนึ่งเหมือนกันนะทำกับข้าวนะ แต่สู้ฝีมือพี่ไม่ได้ <laughs> เพราะว่า <laughs> เวลาเธอทำแล้วก็ครอบครัวเธอกินคนเดียว แต่ว่าพี่ไม่กิน แต่ว่าถ้าพี่ทำนะ ทั้งครอบครัวพี่และครอบครัวเธอ กินหมด <laughs> นี่ค่ะ เนื้อปลา อร่อยแค่ไหนทุกคนดู เฮ้ย เหลือแต่กับเลย เออ เหลือแต่เครื่องแล้ว อยากจะท้านะ เมียฝรั่งที่อยู่แถวสวีเดนน่ะ นอร์เวย์ เยอรมันน่ะ จะฝีมือเท่าพี่ไหม ฝีมือพี่นะ ไม่อยากจะคุย เมียฝรั่งอะที่เขาทำไอ้ไทยเทคเอาเวย์น่ะ ที่เดนมาร์ก เขาเชิญพี่ให้ไปทำกับข้าวเลย แต่พี่ไม่ไป เพราะเจ้าพ่อไม่ชอบ ให้ทำงานดำ ทุกคนพี่ไม่อยากจะคุย <coughs> เหลือแต่เครื่องแล้ว ถ้าใครจะฉลองวันเกิดในเดนมาร์กนะ พี่รับทำกับข้าวนะ ขอแค่น้ำชาถ้วยเดียวก็พอ วงเล็บ ถ้าถูกคอกันนะ ถ้าไม่ถูกคอกันก็ชั่วโมงละ280ค่ะ280โครน โอ้ย ไม่มีใครเกิน ทำเองอร่อยเอง ไม่อยากจะพูดเลย นี่ทุกคน ฝีมือ หมดเลยแม้กระทั่งน้ำ ไม่อยากจะคุย ก็คลิปยาวๆสักคลิปหนึ่งนะทุกคน นะคะ FC ที่น่ารัก เกลี้ยงแล้วค่ะ ไม่เหลือ เจ้าพ่อเจ้าแม่ ไม่มีอะไรเกิน อร่อยสุดๆ <laughs> ฝีมือตัวเอง <laughs> โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับนี่ หมดเลย <laughs> โอ้ อร่อยมาก อร่อยมาก เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน ความสนุกสนุกกำลังจะมาค่ะ เพราะว่าถ้าพี่หมดเรื่องเครียดแล้ว เดี๋ยวความสนุกก็จะมาหา และก็ทุกคนก็ได้เข้ามาดูและก็เข้ามาฟังว่าสนุกอะไรมั่งนะคะ ทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ